ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game Call of Dragons กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้ของเราเราจะมา แนะนำตัวละครสักหนึ่งตัวแล้วกันเนาะเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเป็นพิเศษเลยคือหน้าตาดูบ้องแบวแบบดูซื่อๆมากเลยจริงๆแต่ไม่รู้ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยแบบว่าโล่งโจ้งมากเลยแต่ตัวมันมันล่ำบึกมาได้ยังไงแบบโคตรสงสัยเลย หลายคนแบบสงสัยใช่ไหมว่าเอ๊ะตัวอะไรแต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวละครกันอย่างแรกเลยใครที่ชอบไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะหรือจะเป็นไปได้ก็แชร์ให้ อ่าเพื่อนๆได้ รู้จักช่องเราด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราไปทำความรู้จักกันดีกว่าว่าหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษเลยบอกเลยว่าเป็นตัว ละครสีฟ้าหรือตัวละคร อาร์ ปกติที่เอาไว้ฟาร์มทำทรัพยากรนั่นเองนะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีจริงๆหลายคนน่าจะใช้กันและหลายคนอาจจะมองข้ามกันไปถูกต้องไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ของเราเรามาแนะนำเพื่อนใหม่ของเรากันดีกว่าท่านผู้ชมไป นี่เลยท่านผู้ชมบอกเลยนี่แหละเพื่อนใหม่ของเราบอกเลยว่า แค่หน้าตาอย่างเดียวก็สงสัยแล้วจริงๆตัวมันใหญ่ได้ยังไงวะในเมื่อพื้นที่ของพี่แกคือแบบว่า แม่งดูแบบแห้งแล้งมากอะแต่ตัวแม่งแบบระบึกเป็นกล้ามเป็นมันมัดเลยจริงๆท่านผู้ชมกับอ่านักล่าหัวป่าเรียกว่าชาชักแล้วกันเนาะใช่ไหมเพื่อนเราเราเรียกนายว่าชาชักนะไม่ไม่โกรธเราใช่ไหมเรียกเราชักชาสิเพื่อนเราจะเอ่อเรียกเราชาชักไม่ได้ โอเคเพื่อนเราเรียกนายว่าชาชักละกันเนาะช่วงนี้รู้สึกว่าติดชาเป็นพิเศษนะเพื่อนไม่โกรธกันโอเคเรามาดูกันที่ ตัว skill กันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมนะเรามาดูทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวนี้กันก่อนนะท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจเสียงพากย์แล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้สายพากย์ไงเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> โอเคนะชาชักของเราเรียกชักชามันมันดูขัดหูขัดตาเหลือเกินเรามาดูกันที่ passive ด้านตรงนี้กันก่อนดีกว่าเนาะคือชาชักของเราเนี่ยเป็นเผ่าออร์คถูกต้องไหมท่านผู้ชมนักล่าหัวป่าชาชักนั่นเองนะท่านผู้ชมหลายคนแบบงงจัดเลยจะเรียกชาชักทำไมให้งงเรามาดูกันที่อันแรกก่อนเห็นไหมท่านผู้ชมแถวบนอันแรกตรงนี้มันจะเป็นการแนะนำตัวละครอยู่แล้วว่าแต่ละครแต่ละตัวเนี่ย มันจะเอาไปใช้ทำอะไรนั่นเองนะท่านผู้ชมอ่าเรียกว่าเราจะได้ใช้แบบให้ถูกกับงานกันนะท่านผู้ชมเรามาดูกันที่อันแรกกันก่อนโดยรวมโดยรวมก็คือมีพรสวรรค์ในการบัญชาการหน่วยทุกประเภทนั่นเองเนาะเฮ้ยชาชักเป็นอะไรอะเพื่อนอยู่นิ่งๆดีแม่โอ้โหยืนนิ่งๆหน่อยก็ไม่ได้แบบยืนนิ่งๆแป๊บนึงเพื่อนโอ้โห ต่อมาท่านผู้ชมเก็บรวบรวมมาท่านผู้ชมเก็บรวบรวมเนี่ย ตามชื่อที่บอกเลยคือรวบรวมทรัพยากรในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแอบไปกินทรัพยากรระหว่างรวบรวมชัวร์เชื่อผมนี่แบบแอบจิกไงท่านผู้ชมต่อมาฮะ skill มีพรสวรรค์ในการสร้างความเสียหายอย่างหนักด้วย skill ใช้งานหรือคือเป็นประเภทตัวที่ใช้ skill ในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะทำ damage ได้รุนแรงมากๆจริงๆนะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีเป็นพิเศษใช่ไหมชาชักไม่ไหวแล้วจะยืนนิ่งๆก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยเพื่อนเอ้ยจะแนะนำอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวที่เพื่อนโอ้โหทำความรู้จักกับคนอื่นเขาบ้างสักนิดนึงแหมเราจะเป็นคนขี้อายอะไรรู้แหละว่าหิวเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ้าวเกาตูดไปแล้วดูไม่ฟังกันเลยว่าชีวิตโอเคฮะเรามาดูกันต่อที่อ่า skill นี่เลย skill เรามาดูกันที่อันแรกกันก่อนนะท่านผู้ชมเฉียบขาดข้อความเดือดดาล หนึ่งพัน ได้รับการตอบโต้ฉับพลันและความหลงไหลซึ่งจะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีตอบโต้ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วในการสะสมเดือดดาลก็คือตอนโดนโจมตีเนี่ยคือจะมีการตอบโต้คืนนั่นเองนะท่านผู้ชมแล้วแบบความเดือดดาลหรือคือเกจที่จะได้ใช้ skill ต่างๆเนี่ยจะเก็บได้เร็วขึ้นตัวอย่างหลังการอัปเกรดโบนัสความเสียหายการตอบโต้ตอนนี้เราตันแล้วหากตันเลเวลห้าจะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วในการเดือดดาลก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะท่านผู้ชมต่อมาฮะ ผู้เคลื่อนย้ายขุนเขา skill ติดตัวเพิ่มความเร็วในการรวบรวมให้แก่กองอ่าฐานของชาชักขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความ บรรทุก ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเพิ่มความเร็วในการรวบรวมขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมก็คือหลังจากเราอัพเลเวลเต็มทั้งหมดเนี่ยการรวบรวมและการนำทัพทหารของตัวเองไปด้วยเนี่ยจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชมบอกเลยว่านี่แหละฮะตัวฟาร์มที่แท้จริงแถมถึกคนด้วยจริงๆนะท่านผู้ชมใครวิ่งไปตีชาชักนี่บอกเลยว่าโดนหวดหน้าแน่นอนต่อมาฮะประสบการณ์ตรง skill ติดตัวเพิ่มพลังป้องกันให้ทหารของชาชัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเกิดเป็นทหารที่เป็นสายที่แบบว่า ไปรวบรวมทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างทีมนี้จะค่อนข้างถึกเป็นพิเศษเลยจะทำให้ไม่ตายนั่นเองนะท่านผู้ชมระหว่างขนทรัพยากรกลับมาเราโดนดักกระทืบเนี่ยมันจะทำให้แบบมีโอกาสรอดได้สูงมากเพราะว่าเราโดนเบาไงต่อมาฮะอาหารอิ่มท้อง skill ติดตัวเพิ่มพลังชีวิตให้แก่กองทหารของ ชาชักขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และ รักษาหน่วยที่บาดเจ็บเล็กน้อยในกองทหารโดยอัตโนมัติหลังจากเอาชนะกองทหารของศัตรูได้ปัจจัยการรักษา สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างการอัปเกรดโบนัสพลังชีวิตจะเพิ่มตามระดับเลเวลตอนนี้เลเวลสองของผมอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะสูงสุดเลเวลห้าจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปัจจัยในการรักษาถึง หนึ่งพัน เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมโดนตีไม่พอได้เด้งเลือดคืนด้วยก็ถือว่าไม่น่าช็อกนะท่านผู้ชมโอ้โหชาชักจะเกาตูดอะไรนักหนาแล้วเพื่อนเอ้ยแป๊บนึงโอ้โหใกล้จบแล้วอีกนิดนึงนะเพื่อนนะเราไม่ไหวแล้วมีอีกนานไหมอย่างแรกก็ ขอเนื้อให้เราด้วยนะ ได้ไหม อย่าโกรธดิถ้าไม่ให้แล้วฟาดต้องฟาดจริงนี่โอเคเพื่อนรู้รู้รู้ว่าเกิดโกรธเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เนื้อด้วยนะไม่ต้องโกรธนะเดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชมใกล้เสร็จแล้วใกล้แล้วชาชักอย่าพึ่งแล้วก็อีกอันนึงนะท่านผู้ชมคือเรื่องอ่าทรัพยากรในการใช้อันนี้แล้วท่านผู้ชมเนาะคือถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนาะผมจะเป็นอ่าเรียกว่าแนะนำสองอันนี้แล้วกันอันนี้อันหนึ่งความเร็วในการเก็บรวบรวมโดยรวมและพลังโจมตีของกองทหารเนาะแล้วก็อีกอันนึงคือนี่อันนี้เลยถ้าใครที่มี สำหรับอ่าเขาลูเซีย ความเร็วในการรวบรวม แปดเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกันของกองทหารเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าสำหรับชาชักเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างที่จะดีเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันเพิ่มความถึกให้ตัวเองจะทำให้อัตราการตายเนี่ยน้อยลงมากๆนั่นเองนะท่านผู้ชมสำหรับอุปกรณ์เสริมที่จะช่วยในการฟาร์มให้ดียิ่งขึ้น ถ้าหากมีกันนะท่านผู้ชมหรือถ้าหากไม่มีใช้ใบไม้ของผมก็ได้นี่ใบไม้แห่งพายุความจุของกองทหารเพิ่มขึ้นและพลังป้องกันของกองทหารก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแต่ถ้าหากใช้ skill ใช่ไหมจะอ่าเรียกว่าค่าความเดือดดาลเนี่ย มันจะเหมือนว่าทำให้เราถึกขึ้นไปอีกนะท่านผู้ชมนะค่อนข้างที่จะดีเป็นพิเศษใช้เอาเท่าที่มีนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องตามเราบ้างก็ได้เนาะหรือถ้าเกิดใครที่มีแนวทางที่แตกต่างสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาท่านผู้ชมเป็นอ่าเส้นทางการอัพสาย skill ต่างๆนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นของผมเองของคนอื่นก็ลองพิจารณาดูว่าจะเล่นเป็นแบบไหนนั่นเองนะอันนี้ของผมเป็นแบบคร่าวๆนั่นเองเนาะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่คุณจะต้องเอาไปฟาร์มเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับหลายคนอาจจะไปฟาร์มแบบเลือกไปว่าทำทรัพยากรรวบรวมหรือกองทหารถูกต้องไหมท่านผู้ชมแต่สำหรับผมในที่นี้ชาชักของเราผมจะเน้นไปที่สาย อ่าสับตีนแตกครับท่านผู้ชมคือวิ่งแหลกสาแหลกขาดวิ่งอย่างเดียวฮะเพราะอะไรเพราะว่าความเร็วในการวิ่งหนีของเรายิ่งสูงเท่าไหร่อัตราการโดนเชือดยิ่งน้อยลงเท่านั้นการรวบรวมทรัพยากรสำหรับผมไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า ยังไงเราก็เก็บหมดอยู่แล้วก็คือทรัพยากรหรือกองทหารที่เราจะขนไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วหรือก็คือขุดกันไปได้เยอะอยู่แล้วลดระยะเวลาหรือพวกลดระยะเวลาในการรวบรวมให้เร็วขึ้นดีไหมดีดี ดีในสำหรับที่ว่าถ้าคุณรีบรวบรวมใช้ทรัพยากรในพื้นที่ที่กิลคุณปลอดภัยในสถานที่ปลอดภัยนะสำหรับการรวบรวม skill แต่ของผม คือกิลมันค่อนข้างคนเยอะแล้วทรัพยากรมีมันค่อนข้างน้อยทำให้ผมต้องไปฟาร์มในสถานที่ค่อนข้างที่จะไกลจากพื้นที่ที่ผมอยู่เรียกว่าแอบไปขโมยทรัพยากรของฝ่ายศัตรูเลยนั่นเองเพราะงั้นเส้นทางที่ผมจะอัพก็คือ อัพตรงนี้ก่อนเลยฮะแล้วไล่ขึ้นมาเป็นรูปรองเท้าเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของกองทัพส่วนอันนี้สามสายอันนี้สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาชาชักไปทำอะไรโดยรวมโดยรวมคือสายบัญชาการทุกส่วนเลยส่วนอันนี้สาย skill ก็คือเน้นไปทำทาง damage หรือจะเน้นไปทางเก็บรวบรวมของผมเน้นไปทางเก็บรวบรวมนะท่านผู้ชมก็คือจะยิงยาวขึ้นไปนี่เห็นไหม speed ล้วนแล้วก็ไปขึ้น speed แล้วผมจะมาจบตรงนี้นะท่านผู้ชมก็คือร่องรอยแล้วขึ้นมาตรงนี้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมแรงงานแล้วก็มาหยุดกันตรงที่ตรงนี้ เออไอตรงนี้ยังไม่ยังไม่ชัวร์จะเลือกแบบไหนดีแต่ผมคิดว่าน่าจะเอียนมาทางอันนี้เพราะว่าอะไรถ้าหากเราฟาร์มทรัพยากรได้จนหมดเกลี้ยงเรามีโอกาสได้รับทรัพยากรเพิ่มด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะดีเป็นพิเศษ หรือก็คือเราเน้น เพื่อนวิ่งอย่างเดียวคือวิ่งดิเอวิ่งวิ่งอย่างเดียวเพื่อที่เราจะไม่ได้โดนโจมตีนั่นเองนะท่านผู้ชมนะลองพิจารณาดูว่าหลายคนจะเล่นไปทางสายไหน แต่ถ้าเล่นตามผมก็คือตัดตีนแตกฮะเน้นเน้นอย่างเดียว เพราะอะไรเพราะว่าเราฟาร์มไกลมากและไอ้สองอันเนี้ยค่อนข้างดี หากเราฟาร์มอยู่แล้วเราโดนโจมตี จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกเรียกกลับไปยังเหมืองโดยอัตโนมัติทันที แล้วก็อีกอันนึงอัน
The moon watches over us.
นี้เมื่อกองทหารของคุณได้รับการโจมตีปกติ ขณะที่เก็บรวบรวมพวกเขามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับสถานะคงกระพันหรือก็คือเป็นอมตะสองวิใช้ได้ หกสิบ วินาทีนั่นเองนะท่านผู้ชม อันนี้แหละสองอันเนี้ยค่อนข้างดี เพราะว่าเวลาเราฟาร์มที่ไกลๆเนี่ยเราไม่รู้ไงเราไม่ได้ไปดูถูกต้องไหมแบบมันฟาร์มแบบห้าชั่วโมงนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งดูใช่ไหมว่าเราจะโดนตีเมื่อไหร่ไอ้นี่แหละที่จะเป็นหนึ่งตัวที่ช่วยให้เราสัตว์ตีนแตกวิ่งหนีกลับบ้านได้นั่นเอง เพราะงั้นนะชาชักของเราบอกลาเพื่อนๆกันหน่อยเร็ว เฮ้ยที่ชอบผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ผมเนี่ยชักชาไม่ใช่ชาชักนะอย่าไปเชื่อมันจริง เพราะงั้นใครที่เรียกผิดแล้วโดนทุบแน่ เข้าใจไหมอีนี่เกาตูโชว์เลยเป็นไง โอ้โหเพื่อนเป็นการบอกลาที่เยี่ยมมาก โอเคท่านผู้ชมอย่างที่เราบอกนะชาชักของเราใครที่ชอบไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะหรือใครที่มีความคิดที่แตกต่างสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะเราจะได้ไปปรับใช้กันนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะหรือใครจะเล่นสับตีนแตกแบบเราก็โอเคไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมเนาะลองแนะนำกันเข้ามาได้เนาะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายแล้วก็ตบมือให้กับชาชักของเราด้วยนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งโกรธดิแหมเราไปแล้วเนี่ยเพื่อนโอ้โห